สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผมวันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนะครับ นี่ครับผมหลังจากน้ำมันสินิ่งๆแล้วผมก็ว่าสิใส่เบ็ดเลาะ หิม เขาเอิ้นเลย หิมน้ำแกงนี่ครับพี่น้องหิมน้ำแกงไปน้ำไหหน้าน้ำเลาะตีนน้ำนี่ครับพี่น้องว่ามันสิหมานบ่หมานนะครับพี่น้องปลาสิมีบ่เป็นแต่มีปลาอยู่นะครับพี่น้องคามมา อยู่น้ำตีนน้ำเนาะน้ำปลาคงปลาเขาเลาะนี่ เบิ่งกันครับผมวันนี้เขาใส่เดือนนะครับพี่น้องใส่เหยื่อใส่เดือน นะครับผม น้ำก็ยังเต็มอิงติ่งคือเก่าแล้วพี่น้อง นะครับผมก็เอาเบ็ดมาใส่เนี่ยมือนี้40หลัง ต้องเบิ่งนะครับผม ว่าสิเป็นจังไดนะครับไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ เป็นแต่มีปลาอยู่ด้วยล่ะพี่น้อง มันเสียงมันสวบอยู่นะ หมดหลายพี่น้อง หมดมันขึ้นมา น้ำไหลมัน ผม เสียบเหยื่อแบบ เต็มคำเลย ไปครับพี่น้องไป โอ้ กบ <laughs> กบตน ใส่เบ็ดตีนน้ำแกงนะพี่น้องนะ นกหลายหลาย แตกแซวๆ อยู่ ไปใส่ทางไหนอะม่วง พี่น้อง จักสิมีปลาหยังเด้ <laughs> ครับพี่น้อง น้ำมันเต็มติ่งอยู่ ใส่มาหม่องที่เทิงป่าหญ้ามันจักหน่อยพี่น้อง เอ้ย ดินลม นะพี่น้องเดี๋ยวผมสิใส่เบ็ดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องแล้วผมสิล่าไปเลยครับผมเดี๋ยวยังถามมาลุ้นกันครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม มาเลาะเบิ่งเบ็ดกันนะครับพี่น้อง <laughs> มาตอนเช้าเท่าเดียวเลยพี่น้องฝนตกลิ้น ไม่ได้มาว่าสิมาเลาะเมื่อคืนโอ้ย ฝนตกนะครับผม จักสิเป็นไงเช้านี้ยังลิ้นอยู่นี่ ครับผมบรรยากาศน้ำก็ยังเต็มอีกติ่งอยู่ครับพี่น้อง <laughs> ไปครับผมเบิ่งเบ็ดกันครับ จักสิเป็นจังใดเป็นโอ้หลังนี่ถือกเด้พี่น้อง เอ้ย โอ้ยคอ ปูกัดน้ำพี่น้อง แต่การอยู่พี่น้อง ตกไข่อยู่เด้ ว้าย นอนยังหลายอยู่นี่สมุน <laughs> นี่เป็นจังไดเอ้ย บ่ถือครับ ฝนกัน ลังมาลังมาพี่น้อง <coughs> โอ้ย ทางนี้เป็นปลา ปากกาครับพี่น้อง กา ปลายังจะเอาปลายังจะเอา ตรงนี้ครับ ดังนี้ก็ <laughs> เป็นปากกาพี่น้อง ตัวปากกา ฝน ก็บ่ยอมหยุดเลย โอ้ น้อง เอาอีกแล้วครับ แสดงว่า ปากกา น้ำลึกปากกากินเบ็ดพี่น้อง ไปเร็วๆครับพี่น้อง โอ้ อันนี้ปลาคอครับพี่น้องตายนะ ครับ มา แต้มหนึ่งครับผม ไป เนาะ เอ๊ะปากกาอีกแล้วพี่น้อง ถืกแต่ปลากาตัวนี้ เลาะตีนน้ำ โอ้โห ปลาเข็งครับ <laughs> พี่น้องเอ้ย เลาะไอ้ตีนน้ำนี่ ส่วนใหญ่เป็นปลาน้อยตัวพี่น้องเนี่ย อ่ะ ลองเบิ่ง มื้อรุ่นจั่งหยับใส่ใหม่ครับพี่น้อง บ่ถืกครับ น้ำคือจั่งบกลงจักหน่อยอยู่ บ่ถืกครับ เอ้ย หลังนี้ โอ้โห หลังนี้ โอ้โห พี่น้อง ปลาค่อ ปลาค่อ เดี๋ยวนะครับ นี่ ค่อน้อย ค่อน้อย ค่อน้อยลงไป ปนอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> มีแต่ปลาน้อย นะครับผม เฮากู้เบ็ดแล้วแล้วนะครับพี่น้อง กับกินบ่ดีปานใดพี่น้อง มีแต่ปลาน้อยกิน ไปครับผม ไปเบิ่งผลงานกันครับ <laughs> พี่น้อง ขออนุญาตบ่เทนะครับพี่น้อง มื้อนี้ฝนเริ่มมาแล้ว นี่ ปลา กับพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง มันกินบ่ดีปานใด มีปลาค่อสองสามโตแล้วก็ปลากาเนาะครับพี่น้อง ปลาเข็งหน่อยมาต้น <laughs> ก็ เอ้า นี่แหละครับผม หาอยู่หากินแบบบ้านๆ นะครับพี่น้อง ก็หมานแหน่บ่หมานแหน่ ก็เดี๋ยวจั่งว่ากันใหม่พี่น้อง เดี๋ยวสิใส่ยับขึ้นมา ผมลองใส่แบบว่าเลาะตีนน้ำลองเบิ่งครับพี่น้องว่าสิได้ปลาหยัง ก็ส่วนใหญ่เป็นปลากาเนาะครับพี่น้องกิน นี่ ได้กับข้าวเช้าอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับผม เป็นวิธีแบบบ้านๆ นะครับผม หาแค่พออยู่พอกิน ก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง ได้น้อยได้หลายก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเนี่ยครับผม มันครึ้มมันมืดมาอีกแล้ว ฝนก็ โอ้ แล้วแต่มื้อครับ เดี๋ยวตก เดี๋ยวบ่ตก โอ้ อากาศคุมื้อนี้บ่แน่นอนครับ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ ที่สำคัญอย่าลืมครับ กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ